กลับมาดูไฮไลท์ของการแข่งขันฟุตบอลประชาชนชิงแชมป์ภาคใต้กันครับ ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับ เกมนัดนี้ครับระนองในเสื้อสีฟ้าครับ พบกับเจ้าบ้านครับพัทลุงในเสื้อสีดำเหลือง นี่ครับสองกัปตันทีมอย่างสถาพรนินบุตรครับของระนอง แล้วก็นนทพัฒน์ผุดขาว ของพัทลุงครับ เกมนัดนี้ครับนี่อดีตกองหลังทีมชาติไทยประทุมชูทองครับหมายเลข6ของระนอง เจอจังหวะสับขาเข้าไปแล้วยิงจังหวะแรก ติดตัวกองหลังแล้วนี่แหละครับจังหวะซ้ำ1-0ของพานุวัฒน์นวลเปียน นี่ครับดาวรุ่งของพัทลุงครับ ไปดูภาพช้าอีกครั้งนะครับจังหวะปณิธานรักบุญครับเนี่ย สับหนึ่งแล้วเปิดด้วยซ้ายเข้าไป จังหวะแรกที่ถือว่าเน่งนะครับยิงซ้ายติดบล็อกกองหลังแล้วซ้ำด้วยขวาครับพานุวัฒน์นวลเปียนนาทีที่24ครับหลังจากนั้นครับก่อนหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกดูจังหวะโต้กลับของพัทลุงครับดูจังหวะกระชากเข้ามาของนนทพัฒน์ผุดขาว แล้วหักเข้ามานิ่มๆให้ปณิธานรักบุญครับ ยิงผ่านสมพรหมัดหนำเข้าไปเป็น2-0โอ้ครึ่งแรกนำ 2-0 สบายเลยครับพัทลุง ดูจังหวะโต้กลับแล้วกัปตันทีมนนทพัฒน์โอ้โหจ่ายถวายผ่านครับเจ้าตัวแปรนิ่มๆปฏิภาณรักบุญ 2-0 ครับในครึ่งเวลาแรกหลังจากนั้นครับในนาทีที่ 86 ครับดูอลงกรณ์ปทุมวงศ์ไม่เข้าใจกับผู้รักษาประตูครับสมพรหมัดหนำครับโอ้โหมงสองที่กลายเป็นประตูทำเข้าประตูตัวเองครับ นี่ดูภาพช้าครับบอลเปิดเข้ามาไม่มีอะไรนะครับอลงกรณ์ปทุมวงศ์โหม่งครั้งแรกแล้วตกใจครับไปโหม่งคืนอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับเป็น3-0ครับ นี่แล้วดูจังหวะนี้เกือบได้ประตูตีไข่แตกครับปทุมชูทองโหม่งไป ชนเสาครับทำให้หมดเวลาครับระนองแพ้พัทลุง0-3พัทลุงเข้ารอบต่อไประนองยังเหลืออีก1เกมในรอบแรกครับเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์หลังเกมของผู้ฝึกสอนทั้งสองทีมครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่า ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษ แฟนฟุตบอลชาวจังหวัดระนองด้วย แต่ก็ต้อง ขอทราบว่าเนี่ยทีมของจังหวัดระนองนะเราไม่ได้รวมตัวกันมาไม่ได้ซ้อมกันมาเราเป็นชุดเฉพาะกิจที่มาแข่งขันในครั้งนี้สำหรับรูปแบบเกมในวันนี้หนึ่งก็มีตัวเก่าที่เขามาช่วยเหมือนปทุมชูทองทีมชาติมาช่วยในเกมในรูปแบบของเกมตัวเก่าๆแล้วก็เราได้เด็กใหม่เข้ามา เล่นที่ว่าสามารถที่ว่าจะพัฒนา ต่อไป
รูปเกมวันนี้ก็ชื่นชมน้องๆนะครับเพราะว่าเกมที่เรากลับไปปรับจูนมาเนี่ยน้องๆสามารถทำตามรูปแบบที่เราฝึกซ้อมมาได้นะครับก็ ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าระนองเขาก็จะมาดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคือของเราเนี่ยมันได้เปรียบตรงเนี้ยคือว่าน้องๆอ่ะมันอยู่ด้วยกันตลอดนะครับฝึกซ้อมด้วยกันนะครับ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่า ก็ดีใจนะครับที่น้องสามารถ ทำตามที่เราฝึกซ้อมมาได้นะครับ